ยกไหม ไม่ยกนี่ ยกขึ้นละ
ยัง
อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหกระแทกออกเลย เอาตัวดูดมาด้วยอ่า ตัวนี้นะครับก็ลูกค้ารถคนมีอายุนิดนึงนะครับก็ลูกค้าใช้มาหลายปีนะครับอันนี้ลูกค้าก็ให้มาดูเช็คระบบระบบนะครับก่อนจะลงนา อันนี้มีอาการเพิ่มเติมมาก็คือ รถลูกค้าปล่อยน็อตค้างหลวมเยอะนะครับเดี๋ยว ต้องลองเช็คดูอีกทีว่ามันจะทำยังไงดี อันนี้ครับนี่นี่นี่ดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวน่าจะต้องตีบูท เพราะต้องดูหน้างานทีน่าจะต้องตีบูท นี่ครับ เนี่ย ลูกค้าใช้งานรถพวกนี้ต้องมานะดูหน่อยนะครับนี่เสียเลยนะครับเนี่ย เยินเลยเนี่ย ระยะเซ็นเตอร์แท่นเครื่องมาเอียงมาเลย อืม พี่เอา ตัวดูดอันเบอร์ยี่สิบเอ็ดอะนะ
หน้ากำมังนู้นอะ เหมือนเก็บอยู่ หรือเก็บอันใหญ่ไม่รู้จำไม่ได้
เออนะอันนั้นเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะ
เออนั่นแหละ
เอาลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ด ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดอันนั้นสิบเก้า เอ้ย อ่ะพี่ขูดได้นะขูดขาโค้งง่ายๆเลย เดี๋ยวก็ความอันนี้ขูด
ขูดแล้วก็เคาะออกเอง
อืม
เดี๋ยวไปเอาไว้นั้นสิล้างที่มันแบบ ตัวตัวตัวล้อ อยู่ไหนอะ
อะไรนะ
ตัวล้อ
ก็เดี๋ยวอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการรื้อนะครับ หรือเช็คก็ตัวนี้มีเออ มีเพิ่มเติมนี้มาอีก ลูกค้าทำอันนี้ด้วย อันนี้หน้าเป็นล้อ ลูกค้าสั่งทำหน้าเป็นล้อแล้วก็ดูเซ็ตให้ ตัวนี้ก็จะมีเปลี่ยนขางใหม่แน่ๆนะครับ เพราะขางเก่าเสียหมดเลย ลูกค้าปล่อยคึกเลย น็อตก็คึกด้วย เดี๋ยว อ๋อ ถ้าลูกค้าสนไหนสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งเพจ Facebook TikTok แล้วก็มีช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ